อันนี้พี่จะบอกนะ
ค่ะ
อันนี้มันคือการเป็นผิวหนังอักเสบ เพราะว่าหนูผ่านการเป็นหนองมา
อืม
พอเราผ่านการเป็นหนองเราปล่อยให้แห้งหนังตรงนี้มันจะกลายเป็นหนังแข็ง ได้ด้วย
อืม
นะ ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณพี่เดินไหวคุณพี่ก็เดินไปสถานี
ค่ะ
เอ่อ
ไฟไหม้ลง
สายสีชมพูก็ได้ตรงปั๊มบางจาก ตรงนั้นน่ะ
อ๋อเหรอคะ
นั่นนะคะสถานีสีเอ่อ สถานีเมืองทองอยู่ตรงปั๊มบางจาก
ตกลงให้พี่คือถ้าถ้าเรียกรถนี่ตกลงว่าเอ๊ะเมื่อกี้
เดี๋ยวฟังถ้าเรียกรถต้องไปศรีรัตน์
อ่า
แต่ถ้าเดินไปย้อนไปเมือง
สถานีเมืองทอง
เมืองทองเพราะว่าเออ
ตรงปั๊มบางจาก
ใช่
ก็เดินเมืองทอง
ถ้าถ้าถ้าเดินไปไปเมืองทองเลี้ยวตรงนี้ แต่ถ้าไปศรีรัตน์เนี่ย
อืม
ก็ต้องไปศรีรัตน์
พี่ต้องนั่งแท็กซี่
ไปกินนะไปกินก่อนแล้วจากจากโน้นก็
ไปกินก่อน ไฟไหม้โรงไม้ ซอยโรงไม้
ปีนี้ไฟไหม้เยอะเนาะ
มันมันแห้ง ที่นี่ค่า พี เอ็ม เยอะใช่ไหม แถวบ้านเนี่ย เขตจตุจักรเนี่ยโอ้โห
หนึ่ง
อันตรายเลย
สอง
อืม
อึ๊บ
อืม
ใหญ่เลย อือหือ
อุ้ยนี่นี่นี่ไฟไหม้บ่อยขยะ
อืม
ดู มันห่อเลือด มันอะไร
อือหือ
ดู
รองเท้าอยู่ข้างนอกไป ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณพี่
เรื่องทอง
อือหือ นี่จ้ะ
อือหือ
นี่
โอ้โห
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
อืม ดู
อืม
ดู โล่งไหม
ค่ะ
ไหม
อืม
โล่งเลย ดูชิ้น
โอ้โห แต่ว่าเวลาตักเองมันแข็งแข็ง
นั่นแหละ แต่ตอนนี้โล่งแล้วเห็นไหม
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นผิวผิวหนังอักเสบ พอผิวหนังอักเสบมันก็จะกลายเป็นหนังกองที่อยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
พอแผลหาย แช่น้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตัดหนังแบบนี้ออก
ค่ะ
แค่เราหนีบหนัง
อือหือ
อย่างนี้ ดู โล่งไหม
ค่ะ อือหือ
อ่ะเสร็จแล้ว อ่ะ
ไม่ให้โดนน้ำกี่วันคะ
จนกว่าแผลจะหายค่ะ เฉพาะข้างนี้นะคะ อันนี้น้ำเกลือนะ
อ๋อ ค่ะ
แป๊บนึง
อืม
เดี๋ยวพี่ทำแผลให้ดู ใส่ได้ ตะข่าย ทำแผลเหมือนที่เอื้อมสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อืม
หลงตั้งนานค่ะ
เป็นหลงตรง ตรงทางด่วนใช่ไหม กดแล้วก็บิดหนึ่ง
อือหือ
สองสามเริ่มทำแผลพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเห็นไหม
ค่ะ